ครับ พบกันเช่นเคยครับ ป๋าเหลิมคนสร้างทางครับ ลงรถกัดรีไซเคิลครับ เพิ่งย้ายมาจากหน้างานครับ แถวคลองห้วยโค้งครับ นี่ครับ ฝนเพิ่งหยุดตกครับ เพิ่งย้ายมาถึงใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ครับ เพิ่งกัดเสร็จครับเมื่อกี้ครับ นี่ครับ เน้นๆ ครับ นายหัวลงบันได วางบันไดเรียบร้อยครับ ดูดบุหรี่ควันคลุ้งเลยครับ กำลังจะขึ้นไปครับ ลงข้างบนกองหินกองสต็อกเลยครับ นี่ครับ เลี่ยมครับ นี่ครับ ภาพอาจจะสั่นไปหน่อยครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยครับ อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ ผมระยะนี้ครับ บรรยากาศเต็มจอเลยครับ
ไม่ใช่ เชิญทางเที่ยวเลย ไปถึงไป
ปั๊มลมครับ ปั๊มลมก่อนครับ เริ่มเคลื่อนตัวลงแล้วครับ ช้าๆ ครับ เบาๆ ครับ ลงด้วยความประณีตครับ นี่ครับ มาใกล้ๆ กันเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านหน้านะครับ มาชมฝั่งนี้ครับ ใกล้ๆ ครับ ชัดๆ ครับ ไม่ค่อยย้อยแสงเท่าไหร่ครับ นี่ครับ นายหัวจะโบก นายหัวเทรลเลอร์ครับ ช่วยโบกครับด้านล่างครับ ว่าให้หันแทร็กไปทางซ้ายทางขวาอะไรประมาณนี้ครับ มีแท็ก3ตัวครับคันนี้ครับรถเพื่อน4ตัวครับ เสียงแท็กดังลั่นเลยครับ ต้องลงแบบเบาๆประณีตนะครับอันตรายมากครับ รถน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะด้วยครับ นี่ครับ เหมือนปีศาจเลยครับคันนี้ครับดูทรงครับโอ้โหน่ากลัวมากครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์ก็ว่าได้ครับ อ๋อสาวๆกำลังเลิกงานมาพอดีครับ ติดสาวแล้ว นี่ครับสาวสวยครับน้องปัดครับ ลงเตะสู่พื้นดินเรียบร้อยครับ โอ้ยักษ์ขาวครับ ปีศาจทรอมพรันเมอร์ครับเจ้ารถกัดรีสกิ้งครับ เพิ่ง ย้ายมาจากหน้างานกัด มิก ปูนครับมิกคิงปูนครับสายปลักคำครับ ของหอยโขงครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับชื่อหมู่บ้านผมก็ลืมเหมือนกันนะครับ เขาว่าพายโคตร ต้องทำแล้วนะเมื่อเย็น ต้องทำแล้วเมื่อเย็นนะเขายังว่าไม่ย้าย เรียบร้อยครับ เลยครับ ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ เดินหาที่จอดครับตอนนี้ ดูครับ น่ากลัวมากครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เก็บบันไดแล้วครับ นายหัวเทรลเลอร์รถย้ายครับ ฝั่งโน้นก็หาที่จอดนะครับ โอ้โห ดูครับ อลังการมากครับ ครับ กดติดตามคลิปต่อไปกันด้วยครับ